ด้วยเหตุนี้จ้าวเซ่งโฮ้วจึงได้มีหนังสือถึงฉีอุยอ๋องแห่งรัฐฉี เพื่อร้องขอให้นำทัพมาช่วยตีกระหนาบกองทัพเว่ยให้ล่าถอย โดยหากรัฐฉียอมส่งกองทัพมาช่วย ก็จะยกดินแดนแคว้นตงตัวให้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ฉีอุยอ๋อง ซึ่งเกรงว่าหากปล่อยให้ผังเจี้ยนสามารถยึดครองก๊กจ้าวได้แล้ว ก็คงจะมีใจกำเริบเสิบสาน รวมกำลังสองก๊กใหญ่มาโจมตีก๊กฉีเป็นรายต่อไป ฉีอุยอ๋องจึงบัญชาให้เถียนจี้เป็นแม่ทัพใหญ่ ซุนปินเป็นเสนาธิการ นำกองทัพไปช่วยรัฐจ้าวทันที อย่างไรก็ดี ในตอนแรก แม่ทัพเถียนจี้ต้องการยกกองทัพฉีไปกระหนาบโจมตีกองทัพเว่ยที่ราชธานีก๊กจ้าว หากแต่ซุนปินผู้เป็นกุนซือกลับเสนอแนะว่าผังเจี้ยนน่าจะมีการวางกำลังพลเพื่อคอยเตรียมรับมือกองทัพฉีเอาไว้แล้ว อีกทั้งกว่าจะยกทัพไปถึงก๊กจ้าวก็คงพ่ายแพ้แล้ว แต่ถ้าทัพฉีเคลื่อนพลมุ่งเข้าตีหัวเมืองต้าเหลียง เพื่อบุกตรงเข้าสู่ราชธานีของก๊กเว่ย ผังเจี้ยนจะต้องรีบถอนทัพที่กำลังล้อมก๊กจ้าวเพื่อกลับไปป้องกันเมืองหลวงของตัวเองอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อกองทัพเว่ยรีบเร่งยกทัพกลับมา ฝ่ายกองทัพรัฐฉีจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ และสามารถกำหนดสมรภูมิ และยุทธวิธีโจมตี จนคว้าชัยชนะเอาไว้ในกำมือได้อย่างแน่นอน